สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ What If จบลงไปแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจหลังจากที่เราได้ดูกันไปก็คือความเก่งแบบงัวตายควายล้มของ DRSTANGE หรือหมอแปลกของเรานั่นแหละครับที่เรียกได้ว่าในการต่อสู้ใน episode สุดท้ายเนี่ยแกเป็นตัวแบกทีมเลยก็ว่าได้ครับและถึงจะเป็นหมอแปลกคนละจักรวาลกันนะครับวันนี้เราก็มาดูกันสักหน่อยครับว่าตั้งแต่เริ่มเฟสสี่มาเนี่ย DRSTANGE ในทุกเส้นเวลาของ MCU เนี่ยแสดงพลังอะไรใหม่ๆให้เราเห็นให้เราดูกันบ้างแล้วครับเก้าพลังใหม่ของ DRSTANGE ใน MCU เฟสที่ สี่ หนึ่ง มหาเวทลบความทรงจำอันนี้จะเป็นเวทมนต์ของหมอแปลกในไทม์ไลน์หลักที่เราคุ้นเคยกันดีส่งเข้าประกวดครับซึ่งเราจะเห็นหมอแปลกแกใช้เวทมนต์สุดอันตรายและเต็มไปด้วยความเสี่ยงนี้ในตัวอย่าง Spider-Man No Way Home นั่นแหละครับซึ่งใน trailer นั้นนะครับจะเห็นได้ว่าเพราะเหตุการณ์ที่ Spider-Man โดนเปิดเผยตัวจริงให้คนทั้งโลกรู้ว่าคือปีเตอร์ปาร์เกอร์แถมพ่วงด้วยคดีเป็นผู้ต้องสงสัยว่าฆาตกรรมเควินตินเบคหรือมิสเตริโอด้วยอีกนั่นนะครับและคนที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เลือกที่จะให้แก้ปัญหานี้ก็หมอแปลกนี่แหละครับแหมเลือกถูกคนซะด้วยครับซึ่งหมอแปลกแกก็ไม่ขัดศรัทธาครับขอมาก็จัดให้อย่างที่เราเห็นอย่างที่เราได้ดูกันไปแล้วนั่นแหละครับและไอเวทมนต์ที่หมอแปลกแกใช้จากที่เราเห็นกันนะครับจะบอกว่ามันเป็นเวทอันตรายจนหมอแปลกควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ไม่เชิงเลยครับเพราะจากที่เราดูจากที่เราเห็นเนี่ยปีเตอร์จะเป็นฝ่ายเรื่องเยอะเงื่อนไขแยะจนหมอแปลกเสียสมาธิในการไล่เวทมนต์จนสุดท้ายเกิดข้อผิดพลาดและส่งผลกระทบที่สุดจะคาดเดาได้เพราะหนังยังไม่ฉายนะครับก็เลยต้องตามไปดูกันต่อแล้วในโรงปลายปีนี้แหละครับซึ่งถ้าอ้างอิงตามหัวหนังสือ comic One More Day นะครับหมอแปลกก็เคยร่ายเวทมนต์คล้ายๆกันนี่แก้สถานการณ์ให้ปีเตอร์ที่เดือดร้อนจากการเปิดเผยตัวตนและหมอแกก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเลยครับซึ่งสุดท้ายใน comic เนี่ยไปจบที่การทำสัญญากับเมฟิสโตเจ้านรกนั่นเองครับสอง เวทมนต์มิติมืดคราวนี้มาถึงพลังใหม่ๆของหมอแปลกที่เราจะเห็นได้จากซีรีส์ What If กันบ้างครับอย่างแรกเลยก็คือการเข้าถึงเวทมนต์จากมิติมืดซึ่งจากเนื้อหาใน What If ตอนที่สี่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความพยายามที่จะช่วยพาคริสตินพาเมอร์กลับมาจากความตายเนี่ยแต่สุดท้ายวิธีธรรมดาอย่างการย้อนเวลาด้วย Eye of Agamotto ก็ไม่อาจช่วยให้หมอแปลกบรรลุเป้าหมายได้สุดท้ายเราจะเห็นสเตนเลือกทางเดินที่จะค้นหาและเรียนรู้เวทมนต์แห่งมิติมืดที่หอสมุดที่สาบสูญแห่งคราคิโอโทรซึ่งมนต์มืดที่ว่านี่ก็คือการเพิ่มพลังด้วยการดูดซับสิ่งมีชีวิตลึกลับจากต่างมิติที่ส่วนมากจะดูเป็นปีศาจที่ทรงพลังโดยไม่ต้องใส่สบงเลยนะครับและในท้ายที่สุดเนี่ยก็ทำให้สเตนมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงจุดสมบูรณ์ของเวลาและพาคริสตินกลับมาได้สำเร็จแม้สุดท้ายผลลัพธ์จะออกมาน่าเศร้าก็ตามทีครับ สาม การดูดซับพลังงานซึ่งการที่เราจะเห็นหมอแปลกอัญเชิญสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติเพื่อดูดซับพลังงานแล้วก็สิ่งมีชีวิตนั้นๆอย่างบ้าคลั่งข้ามวันข้ามคืนกันนั่นแหละครับจนกระทั่งหมอแกถลำลึกเหมือนคนเต็มกราฟเข้าด้านมืดกันเต็มตัวอย่างที่ เราได้ดูกันไปแล้วนั่นแหละครับและสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าสเตนค้นหาตัวเองอีกครึ่งหนึ่งที่เกิดจากตัวตนที่แบ่งเป็นสองไทม์ไลน์ในจักรวาลเดียวกันโดย Ancient One จนเจอครับและในท้ายที่สุดนี้นะครับ Doctor Strange ด้านมืดก็ได้ใช้ความสามารถดูดซับดูดตัวเองอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นด้านสว่างของเขามารวมเข้าไปด้วยในที่สุดครับและไฮไลท์ของความสามารถนี้นะครับจะอยู่ในตอนที่ เก้า ที่เราจะเห็นหมอแปลกแกดูดแบบแดกพลังระเบิดดาวของอัลตอนที่เราจะเห็นอัลตรอนใช้ได้ผลกันมาแล้วในตอนที่ แปด ที่สู้กับกัปตันมาเวลที่ดาวแซนด้านั่นแหละครับเรียกได้ว่าเอาพลังระเบิดดาวเนี่ยมาแดกเป็นขนมกันเลยครับจังหวะนี้ครับ
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย
สี่ คาถาป้องกันวิชานติ โดยคาถานี้เราจะเห็นครั้งแรกในตอนที่ สี่ ที่วองจะเสกให้ Doctor Strange ครึ่งสว่างก่อนที่จะถูกชักพาให้มาชู้กันชู้กัน โดยตัวตนอีกครึ่งหนึ่งที่อยู่ด้านมืด ซึ่งวิชานติคืออะไรยังไงเนี่ยไม่เล่าเพิ่มแล้วครับ ใครที่ยังไม่รู้เรื่องราวตรงนี้เนี่ยให้กลับไปดูคลิป Easter Egg ของ What If ตอนที่ สี่ ได้เลยครับ นี่ครับมีแอบขายของตัวเองด้วยเอาซี่ และไอคาถาป้องกันนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นหนึ่งในคาถาที่มีบทบาทสำคัญในการต่อกรกับอัลตรอนที่ถือครองพลัง Infinity Stone ในตอนที่ เก้า เลยครับ แบบที่ตอนที่เราดูในตอนที่ เก้า เนี่ยเราจะเห็นอัลตรอนหัวร้อน แบบคาดไม่ถึงว่าทำไมไอ้พวกฮีโร่พวกนี้เนี่ยมันตายยากตายเย็นกันแท้นะครับ และคาถานี้นอกจากจะช่วยป้องกันทีมให้รอดพ้นพลังของอัลตรอนแล้วนะครับ เราจะได้เห็นคาถาเกราะนี้พลิกแพลงใช้ในรูปแบบการโจมตีอีกด้วยครับ แม่อะไรจะสารพัดประโยชน์เบอร์นี้ครับ แต่จุดสังเกตเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมทีจากตอนที่สี่เนี่ยเราจะเห็นว่าว่องเป็นคนเดียวที่ร่ายคาถานี้ได้ครับ และเราจะเห็นแค่หมอแปลกด้านมืดเนี่ยลบมันออกเลยอดคิดไม่ได้ครับว่าที่หมอแปลกสุพรีมด้านมืดเนี่ยใช้คาถานี้ได้นั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าได้ดูดกลืนด้านสว่างของตัวเองหรือเป็นเพราะแค่เห็นคาถานี้ก็เลยเอามาใช้ได้เลยกันแน่ครับหรือจะเป็นไปได้ไหมว่าที่หมอแปลกด้านมืดเนี่ยตอนลบคาถานี้ออกจากหมอแปลกด้านสว่างเนี่ยได้ดูดกลืนคาถานี้เข้าตัวมาในจังหวะนี้ด้วยกันแน่หรือเปล่าครับเนี่ย ห้า พลังในการแปลงร่างและผลพวงจากการดูดกลืนสัตว์ต่างมิติต่างๆนานามากมายนั้นนะครับนอกจากการ summon ออกมาเพื่อให้สัตว์เวทเหล่านั้นโจมตีแล้วสเตนยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์เหล่านั้นเพื่อเพิ่มระดับการโจมตีให้สูงขึ้นไปอีกได้ครับโดยที่เราจะเห็นทั้งในตอนที่สี่ที่สู้กับตัวเองและตอนที่เก้าที่งัดกับอัลตรอนยอดหุ่นกระป๋องนั่นแหละครับ หก พลังในการฟื้นคืนชีพอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปใน What If ตอนที่สี่อีกแล้วครับซึ่งด้วยการใช้พลังของสารพัดสัตว์อสูรเวทมนต์ร่วมกับ Time Stone สเตนได้ชุบชีวิตคริสตินพาเมอร์กลับมาได้จริงๆครับแบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงจุดสมบูรณ์ของเส้นเวลาได้ด้วยครับแต่สุดท้ายผลของการกระทำดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลให้จักรวาลนี้เส้นเวลานี้ที่หมอแปลกแกอยู่พินาศลงเจ๊งกระบงไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยแหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงใจที่ว่างเปล่ากับหมอแปลกคนเดียวเท่านั้นเลยครับแม่มาเป็นเพลงกันเลยครับจังหวะนี้ครับ เจ็ด พลังรับรู้เกี่ยวกับจักรวาลอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ Doctor Strange ฟาร์มป่าดูดพลังสัตว์เวทจนมีพลังถึงจุดที่สัมผัสได้และได้ยินเสียง The Watcher ในซีนนั้นนั่นแหละครับและสุดท้ายเนี่ยก็ใช้พลังสัมผัสนั้นขอความช่วยเหลือ The Watcher ในตอนท้ายตอนที่สี่นั้นด้วยครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าอัลตรอนเนี่ยก็มีพลังรับรู้อะไรแบบนี้เหมือนกันจนสุดท้ายเนี่ยทะลุ map ไปตบ Watcher กันในตอนที่แปดนั่นแหละครับแต่อันนี้นะครับก็ไม่ได้แน่ใจนะครับว่าพลังการรับรู้แบบ super ultra miracle ฮาคิสังเกตเนี่ยมันจะเป็นพลังจริงๆครับหรือแค่ The Watcher เนี่ยแกเปิดกล้องแบบ public แล้วก็เปิดไมค์ไว้ขณะทำมองและมัวแต่พร่ำกับคนดูจนตัวละครในฉากนั้นๆได้ยินเสียงและก็เห็นตัวแกกันแน่เนี่ยสิครับไม่แน่ใจเลยครับ แปด พลังความเป็นอมตะและผลจากการกระทำของหมอแปลกด้านมืดในตอนที่สี่แล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเส้นเวลาจักรวาลของหมอแปลกด้านมืดเนี่ยก็จะพังทลายลงอย่างที่เราได้ดูกันไปแล้วนะครับจนเหลือแค่ตัวหมอแกคนเดียวในปริซึมครับซึ่งเหมือนกำหนดให้ Doctor Strange เป็นอมตะและต้องถูกจองจำในเส้นเวลาที่ตัวเองได้พังทลายไปกับมือไปตลอดกาลนั่นเองครับแต่แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าคนมันจะโชคดีนะครับบทจะได้ออกก็ต้องได้ออกครับเมื่อ The Watcher เนี่ยได้โดนอัลตรอนที่ออกของมาครบแล้วตบกลิ้งโทษฐานที่ว่าทำมองยังไงให้คนโดนส่องเนี่ยรู้ตัวแล้วก็ตามมาตบกันในตอนที่แปดนั่นแหละครับสุดท้ายครับ The Watcher ก็ต้องมาหา Strange เพื่อที่ไปขอความช่วยเหลือและฟอร์มทีม Guardian of the Multiverse ขึ้นมาและยกพลกลับไปอัดอัลตรอนกลับในตอนที่เก้านั่นเองครับ เก้า คาถาจองจำอันนี้จะตัดข้ามมาดูในตอนท้ายของตอนที่เก้ากันเลยครับที่อานิมโซล่าในร่างหุ่นยนต์และคิวมองเกอร์ในชุดเกราะอัลตรอนกำลังแย่งมณีกันครับและสเตรนจ์ใช้จังหวะนี้พยายามกักทั้งคู่ไว้ในมิติกระจกซึ่งด้วยความร่วมมือของ The Watcher เนี่ยคาถาจองจำนี้จึงสำเร็จด้วยการขังทั้งโซล่าและก็คิวมองเกอร์ไว้ในก้อนมิติขนาดย่อมที่ดูๆไปแล้วมันเหมือน snow globe ก็ไม่ปานนี่นะครับและสุดท้ายเนี่ยจะจบด้วยที่หมอแกจะอาสาเป็นผู้เฝ้าดูทั้งโซล่าและก็คิวมองเกอร์ที่แย่ง Infinity Stone กันอยู่ใน snow globe นี่นะครับเพื่อไม่ให้พวกคันนี้เนี่ยทำลายมิติขนาดย่อมนี้หนีออกมาก่อปัญหาได้อีกครับแม่อยากจะถามครับไองานแบบนี้ไม่เบื่อแย่หรอครับหมอครับเอาละครับมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจะหมดแล้วครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นพลังของหมอแปลกพิสดารกว่านี้แค่ไหนเนี่ยก็คงต้องไปรอดูกันในหนัง Spider-Man No Way Home แล้วก็ Doctor Strange ภาคสอง Multiverse of Madness ที่หมอแกจะมีของอะไรมาปล่อยโชว์เพิ่มหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันไว้ก่อนครับเพราะมันเป็นคลิปเฉพาะกิจเลยครับทำมาเพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะไปดูชางฉี่ใจแทบขาดเลยครับแต่ว่าจังหวัดผมมันโควิดสีแดงเลยครับไม่กล้าแหวกโควิดไปดูครับแม่น่าเสียดายครับใครไปดูแล้วเนี่ยบอกกล่าวกันด้วยครับว่าสนุกยังไงอะไรยังไงครับก็คงไม่ได้รีวิวแล้วครับชางฉี่ครับเฮ้อเสียดายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับวันนี้ไปแล้วครับโชคดีมีเงินใช้ปลอดภัยจากโรคติดต่อด้วยนะครับสาธุครับรักษาเนื้อรักษาตัวกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ